สวัสดีครับ ผมโดมพีวัฒน์นครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ผมมีจอ Android ตรงรุ่นมานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น MITSUBISHI XPANDER ปี 2018 ถึง 2019 นะครับ ตัวนี้เป็น RAM 2 ROM 32 นะครับ ตัวนี้หน้าจอจะอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ MICHIGA นะครับ ตัวนี้ ไปดูกันเลยจะมีอะไรแถมให้บ้างครับ อย่างแรกเลยก็คือสายไฟตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ไม่มีสายต่อเสา ตัวนี้มีสาย AV in AV out นะครับ แล้วก็ มีสายต่อกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็สาย USB นะครับ แล้วก็สายเสา GPS นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ มาดูด้านในกันบ้างครับ จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูเลยครับ อย่างแรกเลยมีแผนที่ แล้วก็โลโก้นะครับ โลโก้สามารถเลือกได้นะครับ เป็นโลโก้แบบไหน แล้วก็จะมี Play Store YouTube และ Google Chrome นะครับ เปิดเสียงเบาเสียงได้ตามปกติเลยนะครับ การตั้งค่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ง่ายๆเลยครับ ก็กดเข้าตรงนี้เลยนะครับ จะมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi มาให้เลยนะครับ การปรับแสง ก็มีนะครับ เอาแสงมากแสงน้อย ครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ MITSUBISHI XPANDER ปี 2018 ถึง 2019 ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ 098-676-0711 098-676-0711 หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ carpomarket.com นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ